โอ้ สงสัยเขาบางหินมาลง โอ้ย พี่น้องปองปายป้าจ๋ากับบ่จักว่ามันเกิดหยังขึ้นเด้อ ใบของเพิ่น ป้าจ๋าบ่แน่ใจว่ามันเกิดหยังขึ้นเด้อค่ะ อาจจะเป็นเพราะดินที่ตักขึ้นมาจากบ่อเนาะค่ะ นี่ อาจจะเป็นที่ดินที่ตักขึ้นมาจากบ่อ เดี๋ยวป้าจ๋าให้เบิ่ง งามงามงาม งามพอ งามหลาย งามคัก งามอหลี อันนี้ป้าจ๋าบ่ได้แต่งบ่ได้แปลงเอา ถ้าเกิดว่าเพิ่นเป็นกล้วยด่างลายหินเนาะจ้ะ ก็ถือว่าอันนี้สุดยอดเลย สุดยอดของกล้วยที่กลายพันธุ์ที่ออกมาสวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ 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 ป้าจ๋าอยากให้เพิ่นหน้านะเพิ่นมาเอาเด้ นี่ สวยงามมากค่ะ เพิ่นอยู่ในกอของเพิ่นเด้ อันนี้ป้าจ๋าบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ นี่เพิ่นอยู่กับแม่ๆ อันนี้เพิ่นนี่ นี่ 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 อาจจะเป็นเพราะดิน ป้าจ๋าว่าอาจจะเป็นเพราะดิน เพราะว่าต้นเพิ่นก็สมบูรณ์ดี โอ้ย ต้นเพิ่นสมบูรณ์ดีเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ ถ้ามันงาม ต้นไปไว้อยู่ อาจจะเป็นเพราะดินเนาะค่ะ อาจจะเป็นเพราะดิน อาจจะเป็นเพราะดินอย่างป้าจ๋าเว้าเด้อ นี่ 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 เพิ่นเพิ่งขึ้นมา ใบหนึ่ง สองใบ สามใบ ก็แบบนี้ เพิ่นก็บ่ได้เป็นซุกอได้นั่นน่ะนะ หลายๆกอที่อยู่ติดๆกัน นี่อาจจะเป็นเพราะดินที่เฮียจกตอนที่ฝังป่าเนาะค่ะ นี่ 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 ป้าจ๋าให้เบิ่ง เดี๋ยวป้าจ๋า นี่ น่ะ ความแตกต่าง โอ้ย ป้าจ๋าเอามาฝากเด้อเพื่อนๆ งามงามงาม ป้าจ๋าไปหากระถางก่อนเด้อ ตัวนี้งามคัก งามคัก งามคัก งามแน่ กล้วยด่างลายหินสวยๆ สวยๆ งามจ้ะอันนี้ ถึงแม้สิเทียมหรือว่ากลายพันธุ์ก็ความสมบูรณ์ป้าจ๋าว่า 100% แต่ป้าจ๋าสิก้นไปอีก สิเป็นอะไรบุ ก้นไปแล้วก็ตายอีก เพราะว่าเป็นหยังป้าจ๋าดูแลบ่เป็น กล้วยด่างลายหินสวยๆงามๆจ้า มองในระยะไกลตาเปล่านี่ก็หู สุดยอด มองใกล้มองไกล สวยงามมาก
ป้าจ๋าขออนุญาตเอามาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ ในหลายๆรอบที่ไปถ่ายทำมาก็มีแบบนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ